สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ไปสุภูสุคน นี่สมมติปลูกต้นม่วงครับ ปลูกไว้ข้างหน้าเฮา ประมาณหนึ่งสองห้าต้นนะพี่น้อง ห้าต้นปลูกไว้ แนวข้างหน้า โอเคครับผม วันนี้ก็มาปลูกต้นม่วง หาต้นครับพี่น้องแล้วก็สิไปปลูกไอ้ ต้นบกกอกอีกสองต้นครับผมอยู่ข้างบน น่าจะปลูกไว้ขอบสานี่ละ คันเฮาบ่มี แหล่งน้ำก็ให้แนะนำ แนะนำให้ปลูกหน้าฝนเลยพี่น้อง เพราะว่า หน้านี้มันก็เฮาสิได้ประหยัดน้ำเฮาบ่ได้รดน้ำคันไปปลูกหน้าแล้งนี่เฮาต้องมีไอ้ ระบบน้ำ เพราะว่าพื้นที่เฮาบ่นี่มาอยู่ บ่มีระบบน้ำบ่มีโซลาร์เซลล์มีแต่สระ เฮาก็ต้องอาศัยน้ำธรรมชาตินะครับผม ในการ รดน้ำให้ ให้เพิ่นติดซะก่อน คันไผมีระบบน้ำก็ปลูกยามใดก็ได้หรอกบ่บ่ต้องจำเป็นต้องอันนี้ ใส่ น้ำสปริงเกอร์ใส่อันนี้พอเอาแต่ว่าเฮาบ่มีต้นทุนเฮาบ่มีระบบน้ำเฮาก็ต้องมาปลูกหน้าฝนครับผม กับประหยัดกัน นี่จะสิติดครับผมโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่ครับผม เดี๋ยวมาปลูกต้นม่วงเสริมต้นไม้โคกหนองนาของเฮาครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ ก่อนอื่นอย่าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ช่องมานอนนา channel ด้วยนะครับผมทั้งทางเพจแล้วก็ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube ครับผมเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย